วันนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารที่ทำให้คนไทยมีบ้านนะครับ ในปีนี้เนี่ยธนาคารได้นำโปรโมชั่นสินเชื่อนะครับทุกวัตถุประสงค์การกู้นะครับแล้วก็ผ่อนยาวถึง 40 ปี โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานนี่นะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าปลูกสร้างนะครับ 6 เดือนแรกเนี่ยดอกเบี้ยเพียง 0.89% ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่จะรีไฟแนนซ์นะครับจากสถาบันการเงินอื่น เราก็มีดอกเบี้ยพิเศษ 1 ปีแรกนะครับ 0.99% ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ถูกมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้า MOU กับเรานะครับลูกค้าสวัสดิการเนี่ยเรามีดอกเบี้ย 2.30%ต่อปีนะครับแล้วสำหรับลูกค้าที่เล็งหาแหล่งการออมนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เรานะครับก็มีสลากนะครับปีนี้เนี่ยเรามีสลากออมทรัพย์หน่วยละ 50,000 บาท แล้วก็สลากออมทรัพย์หน่วยละ 1,000 บาท หน่วยละ 50,000 เนี่ยผลตอบแทนหน้าสลากอยู่ที่ 1.25% นะครับหน่วยละ 1,000 บาท ผลตอบแทนที่ 0.75 แต่ที่สำคัญครับมีลุ้นรับรางวัล 3 ล้านบาทสำหรับท่านที่กำลังเล็งหาทรัพย์ NPA นะครับบ้านมือสองเนี่ยวันนี้ธนาคารขนมาจัดเต็มเลยครับ 600 รายการนะครับทั่วภาคอีสานนะครับลด 50% ในงานนี้แวะเข้ามาครับบูธธนาคารอาคารสงเคราะห์เรามีเจ้าหน้าที่เตรียมต้อนรับ แล้วก็ของสัมมนาคุณที่มากมายนะครับเรียนเชิญนะครับ